สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านสวนนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะไปตัดต้นมะพร้าวที่เขาตัดลงมาแล้วเนาะ มันจะเป็นท่อนๆลงมาที่เขาตัดต้นใหญ่นะคะ เราจะเอา ท่อนต้นมะพร้าวเนี่ยมาทำ ใช้ประโยชน์นะคะ ตอนนี้เราเตรียม อุปกรณ์นะ เตรียมเลื่อย เพื่อจะไปตัดท่อนนะคะ แต่ตอนนี้ท่อนมะพร้าวมันลงมาแล้ว เดี๋ยวไปตามดูกันค่ะ อันนี้เรา ตั้งโซ่ก่อนเนาะ เลื่อยที่เราจะใช้เนาะ พอดีโซ่มันมีหย่อนนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นต้นมะพร้าวนะที่เราตัดลงมาแล้วนะ
100 ปี
กี่ปีนะคะ
100 กว่า
สูงอ่ะ สูง ยังไม่ได้คำนวณเลยว่ามันสูงกี่เมตร แต่ว่าอายุเกิน 60 ปีแน่นอน ทีนี้เราก็จะ เอาท่อนพวกนี้มา
เนี่ยความสูงเนี่ยเท่ากับ
ทำเป็นที่นั่ง
พอๆกับต้น
นี้เราก็จะวัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเลื่อยตัด เพื่อทำที่นั่ง ดูแล้วน่าจะท่อนนั้น 5 เมตร 5 เมตร 10 เมตร โอ้ สูงสัก 20 กว่าเมตรได้ นี่นะคะเราจะตัด มาทำที่นั่ง ต้นมะพร้าวอายุเยอะนะ มันก็มีความแข็ง เดี๋ยวต้องไปตัดแต่ง อันนี้คือท่อนที่เราตัดแล้วเนาะ มันแข็งมากเลยเพราะอายุมันเยอะ ตัดยากนะ อันนี้หลังจากทาน้ำมันแล้วนะก็ ดีขึ้น นะอันนี้เราก็ได้ ไป หนึ่งท่อนใหญ่ทอนเป็น สี่ท่อนเล็กนะ
เรียบร้อยทาง
เลื่อยหมดแรง เอาไปเลยอันนั้นของพี่ยศเดี๋ยวเอาไปเก็บ อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปเปลี่ยนใบเลื่อยก่อนเดี๋ยวมาใหม่ หลังจากเราตัดเป็นท่อนเรียบร้อยนะเราก็ขนเอามาจัดเรียงนะคะทำเป็น ที่นั่งเล็กๆนะคะ หน้าบ้านหน้าสวนนะคะ ก็ โต๊ะนี่ก็เอา โอ่งปูนเก่าเนาะ แล้วก็เอาแผ่น ปูนมาปูทำเป็นโต๊ะนั่งนะคะ ก็ ง่ายๆ สไตล์บ้านสวนเนาะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็คงจบลงด้วยเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ